ขอบคุณค่ะ
คุณครับป้าแป๋ว
โอ้ขอบคุณค่ะป้าแป๋วเสียงหวานเลย เดี๋ยว
จ้า น้องอ่ะคิดถึง คุณกับป้าทุกวัน
มาส่งที่หน้าบ้าน
เราจะไปดีลูก
เอ๊ จริงๆแล้วพอเห็นกล่องอ้าว เป็นป้าแป๋วนะคะป้าแป๋วทำ YouTube Channel เหมือนกันนะคะ ส่งของมาให้โนอาอีกแล้วค่ะ
หนูอาจทำเองลูกอ่ะ
เอาโนอาอยากทำเองเหรอลูก พี่จีไปไหนลูก พี่จีจะเข้าห้องไปนอน เดี๋ยวนะคะ โอ้ป้าแป๋วส่งอะไรมาให้หนู
ป้าแป๋วของคุณ จะต่อไปดีอ่ะ
อ๋อโนอาบอกป้าแป๋วส่งสตรอเบอรี่นี่เขาเห็นเพราะว่าเมื่อวานนี้ป้าแป๋วไปเที่ยวสตรอเบอรี่ที่สวนมาค่ะก็เลย ส่งมาให้หลาน แล้วเบาๆแบบจับเบาๆลูกเดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้ ดูนี่ค่ะ อุ้ยลูกใหญ่มากเดี๋ยวอุ้ยลูก
เย้พี่เอแม่
เอาโนอาขอบคุณป้าแป๋วก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะ
คุณครับป้าแป๋ว
โอ้ขอบคุณค่ะป้าแป๋วเสียงหวานเลยเดี๋ยวแม่ล้างมือก่อนนะ ไม่ใช่ล้างมือล้างสตรอเบอรี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาชิมกันค่ะนี่ค่ะอุ้ยลูกใหญ่มากโอ้โหดูความใหญ่นะคะดูความใหญ่ของสตรอเบอรี่ที่ป้าแป๋วส่งมา
ใช่ค่ะ
โอ้โหลูกหนึ่งนี่แบบว่า นี่ค่ะโนอามาแล้วโอ้โหเต็มกำมือเลยเอาช้อนตักกันเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะคะอยากกินเต็มที่เลยอันนี้ลูกอ่ะกินอันนี้อ่ะ โอ้โหกินหนึ่งลูกก่อนกินหนึ่งลูกโอ้โห
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยแม่ อาจจะพูดตามแม่นะคะ อร่อยไหมลูก หวานไหมคะ หวานไหม อ่ะขนของเล่นมาเต็มโต๊ะเลย ไหนเดี๋ยวแม่ชิมมั่งแม่กินด้วยนะ อร่อยไหมอ่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มชิมมั่งเขาหูดูลูก ป้าส่งมาให้ลูกใหญ่มาก ช่องป้าแป๋วนะคะก็ พากินพาเที่ยวเหมือนกันแล้วก็สอนทำอาหารญี่ปุ่นแบบว่าน่าทานมากเลยนะคะเข้าไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะ โอ้โหไหนขอกินมั่ง
ให้แม่กิน
โอ้ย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  หนีไปไหน แม่กอดอ่ะแม่ไม่ให้อ่ะไปไหนหรอกแม่กอดอ่ะไว้เลยเนี่ย ไม่ให้ไปไหนหรอกอ้าวให้แม่กินมั่งดิไอ้เจ้าอ่ะนี่ ดูโนอ่ะ หวานมาก
ขี้
หืม
บัด
หรอปวดเหรอ กินก่อนลูก พี่จีจะกินสตรอเบอรี่เหรอลูก ขอบคุณค่ะป้าแป๋วยังลูกขอบคุณค่ะ
คาติโด
อ้าว <laughs> โอ้ยใช่ไหมคะ เดี๋ยวพ่อแว่นเห็นยิ้มใหญ่เลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้แบ่งไว้ให้พ่อแว่น เดี๋ยวพ่อแว่นกลับมากลางวันเห็นนะโอ้ดีใจ ลูกใหญ่อ่ะเดี๋ยวแม่เอาตรงนี้ออกให้ลูก อ่ะกินลูกนี้ให้หมดก่อนลูก นี่ไงหูแดงๆเลยอ่ะ ชื่นใจ โอ้ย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 โอ้โห ดูความหวานฉ่ำเจ้าอ่ะกินอ่ะ
อยากให้แม่กิน
เจ้าเล่ห์ไหมคะ อยากให้แม่กินตรงโคนแล้วก็ตัวเองอาจจะเอาลูกใหม่ ไม่เอาแล้วลูก หนูต้องกินอันนี้ให้หมดก่อนนะคะคนเก่ง ว้าวโอ้โห ให้อัมปังแมนกินเหรอลูก พี่จี ไงล่ะลูก นั่งมอง
โอ้ Noa channel ทำไมคิงให้แบบนี้พ่ออ่ะ
ดูไอ้เจ้าอ่ะ ไงหวานไหม ป้าแป๋วบอกว่าสวนเนี้ยหวานที่สุดเลยป้าแป๋วชอบ
โอ้โห
ก็กินไปเลยอ่ะ
ป้าแป๋วก็เลยส่งมา
โอ้เบนี่ฮอปเปอันเนี้ย
เบนิโฮเปะลูกใหญ่ใช่ไหม
เบนี่ฮอปเปจัมโบ้
เอ้ยอ่ะอยากกินอีกเหรอ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเต้น
โอ้ พ่อพ่อก็ยังไม่กินเต็มๆอ่ะก็กินก่อนนั่นหนึ่งอ่ะ
กินเลยพ่อ โอ้โห
โอ้โห หวาน โอ้โห
หวานไหม
มันใจไหมอ่ะ
หวาน
Noa ถามพ่อว่าชื่นใจไหมอ่ะ
ชื่นใจ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ ขอบคุณป้าแป๋วขอบคุณป้าแป๋วแล้วขอบคุณค่ะป้าแป๋ว
เก็บเก็บ เก็บเก็บ
ส่งของอร่อยมาให้หนูกินอยู่เรื่อย
โอ้โห
พ่อแบบบีบีดีเลย
เลย
นี่ไปจากยามานะชิ
เดี๋ยวแม่แหม่มจะแปะช่อง channel ของป้าแป๋วไว้ให้นะคะ เพราะว่าป้าแป๋วนี่นะมีความชำนาญแบบว่าในเรื่องการทำอาหารญี่ปุ่นแล้วก็เรื่องผลไม้ที่ญี่ปุ่นมากเลยค่ะ
อื ม
เข้าไปชมกันได้นะคะ
เขียนนะมิตสึบาจิโคไปนะอันนี้ใช้เป็น ผึ้งอ่ะ
กินอีก
ทำให้อะไรนะดอกไม้แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อยากกินสตรอเบอรี่อีก
อ๋อใช้ผึ้งผสมเกสรแน่
ใช่
อยากกินสตรอเบอรี่อีก
ดูอ่ะค่ะ
โอ้
สตรอเบอรี่ติดฟัน
Noa จัง ไม่กินเหรอ
กินก่อนกินก่อนเร็ว
Noaจังกิน
อันนั่นแน่
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ